เฮ้ยเฮ้ยสีแดง สีแดง สีแดง พึบเฮ้ย Stardust Memory Stardust เฮ้ย ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห โอ้ยตะโกนลั่นเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเคนะครับ ก็อยู่ในเกม Gundam U C Engage นะ ก็วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีนะ สิบห้า ปี อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีอัปเดตใหม่นะครับ กิจกรรม ต่างๆเนาะ แล้วก็หลักๆก็คือ เพิ่ม Mobile Suit แล้วก็ Pilot ใหม่มานะครับผม แล้วก็มีแจกเพชรด้วยนะครับ หกพัน เพชรนะ อย่าลืมเข้ามา login นะครับ โอเค ในส่วนของ Mobile Suit ตัวใหม่ก็จะเป็น อ่า จี พี ศูนย์สาม Starman นะครับ จาก Mobile Suit Gundam Stardust Memory เนาะ แล้วก็ Pilot สุดตึงนะครับผม พรีโคอุรากินั่นเองนะ ระดับ ยู อาร์ ทั้งคู่นะครับ โอเคนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกาชากัน ผมไม่แน่ใจว่าจะเปิดหมดเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ในส่วนของความสามารถ ของ Mobile Suit ตัวใหม่ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ได้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา ลงรายละเอียดเรื่องของ skill กันอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวทำคลิปรีวิวแยกเลยถ้าได้นะ แล้วก็พี่โคของเราเหมือนกันนะครับ แหมหน้าตาแม่ง โคตรเท่เลยว่ะ โอเคนะครับ มี สี่หมื่น เพชรนะครับ เอ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนรูป เป็น จี พี ศูนย์หนึ่ง ดีกว่า นี่มี จี พี ศูนย์หนึ่ง อยู่นะครับ เผื่อพี่โคก็จะมาไวนะ อ่ะ ไปเปิดเลยดีกว่านะครับ จี พี ศูนย์สาม เป็นสายวิ่งสีเหลืองนะ โอเคครับ พร้อมละ ตื่นเต้นว่ามันจะออกไหมวะ ขอให้ออกนะ rate drop น่าจะประมาณ หนึ่งจุดหก มั้ง ผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับ สุ่มรอบแรกเราจะไม่ skip cutscene นะ แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปก็ค่อย skip เนาะ โอ้โห cutscene โคตรนานนะครับ ได้ เอส อาร์ มาสองตัวนะ แล้วก็ ยู อาร์ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย เออ ห้า ตัวที่เก้านะครับ ยู อาร์ อ่า ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ยู อาร์ นะ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ ถ้าออกรอบแรกนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ผมอาจจะพอเลยนะ พึบ เฮ้ย เฮ้ย ออกมาเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ครับ จี พี ศูนย์สอง อุ้ย ตกใจเลย เอ้า จี พี ศูนย์สอง มา แล้วผมมี จี พี ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ นี่พี่แกเอา จี พี ศูนย์สอง มาให้เลยนะ สายโล่สีฟ้านะครับ เฮ้ย เอา จี พี ศูนย์สอง ออกนะ โอ้ตกใจเลยนะครับ แหมนึกว่าได้แล้ว เออเดี๋ยวขอดูเรทตู้นิดนึงนะ มัน มันใส่มาหรือเปล่า เอ้ยมันใส่ จี พี ศูนย์สอง มาเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ ขอดูก่อน rate drop สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ pick up ด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ จี พี ศูนย์สอง เฉยเลย ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าสอง อ่ะ อีกรอบครับ ไป ต่อเลยดีกว่า รอบที่สองนะครับ skip ไป Thunderbolt ตัวอะไรเอ่ย โดม โดมดอม เป็นลิกโดมนะครับ เวอร์ชัน Thunderbolt นะ ตัวเดียวเหรอ อ่า ตัวเดียวเนาะ เอ้า ได้ เอ้า ได้ จี พี ศูนย์สอง ซ้ำด้วย <laughs> โอ้โห ออกสองรอบเลยนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่สาม โอ้โห ยังไม่ออกเลยว่ะ หวั่นๆแล้วว่ะ อ่ะ ตัวสุดท้ายเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้การันตี เอ้ย U C Engage ตัวอะไรวะ ไม่รู้จักนะครับ อันนี้การันตีป่ะเนี่ย สายธง Engage Zero เซต้ากันดั้ม ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ ไอตัวนี้นะครับ กลาแพนนะ ชื่อมันใช่ไหม ที่ตัวมันใหญ่ๆเนาะ โอเค ไม่ออกนะครับ โอ้โห เริ่มหวั่นแล้วว่ะ จี พี ศูนย์สาม จี พี ศูนย์สาม อยู่ไหน ดูสุ่มไปกี่รอบแล้วเนี่ย สุ่มไปสามรอบแล้วนะครับ อ่า รอบที่สี่ โอ้โห ออกยากจังเลย rate drop ตั้ง หนึ่งจุดห้า เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดง ยูนิคอร์นใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด เอานิวกันดั้มว่ะ อุ้ยสองตัวครับตัวแรกเลย Stardust Memory Stardust เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยใช่ว่ะเฮ้ยออกแล้วโอ้โห ดีใจครับจังหวะนี้แต่ไม่รู้จะพูดอะไรนะโอ้โหเปิดจนท้อ มาแล้วครับศูนย์สามนะ จี พี ศูนย์สาม ยังมีให้ลุ้นอีกตัวหนึ่งครับตัวที่เก้านะ น่าจะตัวต่อไปปะ พึบ มาอีกตัวหนึ่ง Engage อีกแล้ว ตัวอะไรวะภาคนี้ไม่เคยดูนะ เหมือนคิวเบเล่เลย อ่าพอก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ไพลอตนะอุ้ยมาแล้วครับ ศูนย์สามเปิดไป กี่รอบวะ เปิดไปสี่รอบนะครับ สามสิบสองก็หมื่นสองเนาะ อ่ะต่อมาตู้ไพลอตบ้างนะ รอบที่หนึ่งนะครับ อ่ะข้ามเลยดีกว่า โอ้โหเกลือเต็มเต็ม ข้าม อ่ารอบที่สองนะครับ อยากได้อยากได้อยากได้ ลูกพี่โคครับ มาเถอะ ตัวที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พึบ เฮ้ยมาแล้วโอ้โห โอ้ยตะโกนลั่นเลย โอ้โหออกเลยครับอือสุดยอด พี่โคกู สองทีออกอย่างคุ้มครับไม่ต้องหลายรอบนะ โอ้โหคุ้มแล้วครับ ว่าจะเปิดซ้ำแต่ผมขอกักก่อนนะ แม่ อิ่มแล้วครับตอนนี้แฮปปี้เลย ยิ้มหน้าบานเลย มาแล้วครับผมโอ้โห ดีใจว่ะดีใจว่ะตัวใหม่ครับเก่งไม่เก่งไม่รู้ครับขอเก็บก่อนนะ ไหนขอดูหน่อย อัพเลยแล้วกันนะครับผมเอาเบื้องต้นก่อนนะอุ๊ยอันนี้บวกดาวไม่ใช่ อุ๊ยใส่ทีมหลักก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวอัพนะครับ
戦力を上げるためにモビルスーツの強化は不可欠。
เอ่อทีมตรงไหนวะ ลืมลืมลืม เอาใครออกดีวะ เอาโอ้สีเหลืองผมมีสามตัวแล้วเนี่ย บานาลิงออกกันนะครับ มายืนคู่กันแบบจับจ้าบหน่อย ตัวนี้ไหม Pilot Pilot นี่โอ้โหโคตรเข้าอ่ะ อย่างเท่ครับ งานลูกพี่โคกู สุดยอด <laughs> ของขลังครับของขลัง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับการเปิดหา จี พี ศูนย์ สาม นะ ก็เปิดไปทั้งหมดเอ่อหกรอบใช่ไหมหุ่นเราเปิดตู้หุ่นไปสี่รอบ แล้วก็ตู้ไพลอตอีกสองนะครับ เป็นหกนะครับหกสามสิบแปดก็ประมาณหมื่นแปดนะครับผม ใช่ไหมวะ โอเคก็ช่างมาเถอะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ Mobile Suit ตัวใหม่พร้อม pilot สุดตึงนะครับพี่โคนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้รีวิวแน่นอนนะครับ แต่ก็คงจะเป็นร่างที่ไม่ได้ตีบวกนะครับผม เพราะว่าเราสุ่มได้แค่อย่างละตัวเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม